ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการสอน การปรับการ์ดจอนะครับ ให้เล่นเกมลื่นนะครับ ผมไม่กระตุกนะครับผม มีวิธีการยังไงครับ ติดตามรับชมกันเลยนะครับ
เอ้ย สวย อีผมตัว อีกสองตัว โอ้ my god ให้มันมาแล้วพี่
ปล่อยนะ
ชาร์จว่ะ ซ้ายตัว สวยพี่ อีกตัวเดียวพี่ อีกตัวเดียวหน้าผม ซ้ายผม อืมหัวโยก มันอยู่ไหนดีวะพี่เอ้ยนี่นี่มันอยู่ตรงหลังต้นไม้พี่ หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เนี่ยเรากำลังจะไป
ตรงผม mark เลย แชมป์แชมป์
อย่างแรกนะครับผมเข้าไปที่ตัว Windows ตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมเสร็จแล้วนะครับ มาที่ Gaming นะฮะ Record ตัวนี้นะครับ จะทำการเปิดไว้อยู่ใช่ไหมครับผมตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ครับ เราให้กดปิดนะครับ เพื่อจะได้เล่นเกมที่ smooth ขึ้นนะครับผม เกม ดี วี อาร์ นะครับผมตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้ามาครับ Record in the background นะครับผม Playing a game นะครับ เราทำการปิดมันซะนะครับผมว่าการเปิดและเล่นมันครับ จะทำให้ lag พอสมควรนะครับผมตรงนี้ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราต้องเข้ามาตั้งค่าในตัวนี้ด้วยครับ nvidia control panel นะครับ เลือกเข้ามาเลยครับตรงนี้ครับ เข้ามาที่อันแรกนะครับ Adjust นะครับผมตอนแรกจะตั้งอยู่ Let the ทรี ดี ใช่ไหมครับ ให้เราเลือกเป็น Use My Performance นะครับ เสร็จแล้วก็รูดลงมาตรงนี้เลยครับ นะครับ เสร็จแล้วกด Apply นะครับ เพื่อนำไปใช้งานนะครับ นะครับเห็นไหมครับ จะลดรายละเอียดภาพแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะครับ เสร็จแล้วมาที่ตรงตรงนี้ครับ ทรี ดี Setting นะครับ แล้วก็ไล่ตามนี้เลยครับ Off นะครับผม Off นะครับ Sharper นะครับ แล้วตั้งค่า Off เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะครับ เลือกกด Off ไปครับ ว่าเราสามารถใช้ในเกมได้พวกคูณสองคูณสี่ระยะไกลเนี่ย เวลาซูมเข้าไปเลยนะครับ ใช้ในเกมครับทีนี้ก็กด Off ไปนะครับ เปิดแกมมาครับก็คือพวกสีอะไรต่างๆนะเปิดไว้นะครับ แล้วกด Off ไปนะครับ นี่นะครับ ซี พี ยู จี พี ยู นะครับตัวนี้นะครับ ให้เราใช้นะครับติ๊กถูกนะครับเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ จะเป็นอ่าค่าการ์ดจอของเรานะครับ ของผมเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์นั่นเองครับ กดไปปุ๊บ ครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาที่ตรงนี้เลยครับผม Low Res เนี่ยครับผม กด off ได้เลยครับผม กดตามผมเลยก็ได้นะครับ Multi Frame นะครับ กด Off นะครับ ตัวนี้ครับสำคัญเลยครับ ให้เรามาเลือกที่ OpenGL นะครับ ตอนแรกให้มาครับจะเป็น Auto Select นะครับ ให้เราเลือกไปที่การ์ดจอนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ จะเป็นการ์ดจอของผมนะครับ แล้วก็ของผู้ชมน่าจะไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับผมเลือกตามที่การ์ดจอของผู้ชมมีนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเข้ามาที่ตรงนี้ครับ ก็กด on นะครับ ตามนี้เลยครับว่ามันต้องปรับทุกคนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการทำงานเล่นเกมจะไม่ smooth นะครับ เพราะผมก็เคยเป็นมาก่อนจนมาเจอตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็น High Performance คือสูงสุดเลยครับ Texture ต่างๆ พวกพื้นผิวอะไรพวกนี้ครับ ปรับเป็น High Performance เลยครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ ปรับเป็น On นะครับ Texture เหมือนกันนะครับ นี้เป็น Auto นะครับ ตรงนี้ก็กด Off ไปนะครับ กดปิดนะ แล้วกด Off ไปนะครับ แล้วกด Apply นะครับ กด Apply นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม มาที่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้คือส่วนสำคัญเลยครับ ตรง ตรงนี้ครับผม จะเป็นการใช้การ์ดจอของเรานะครับ ในการเล่นเกมอะไรพวกนี้ครับผม ตอนแรกมาจะเป็น Auto Select นะครับ แนะนำว่าให้กดตรงนี้ครับ เป็นการ์ดจอของเราเพื่อการ์ดจอเราจะได้แสดงและทำงานได้เต็มที่นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ setting nvidia Control นะ Panel นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมแค่ไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเรานะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมในการสตรีมมิ่งนะครับผม See you again ทุกท่านครับผมบ๊ายบายครับ